สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้มาพบเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับเป็นประจำกับสโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับผม watraachsiih นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถึง อี พี ที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม แล้วนะครับนะหนึ่งศูนย์เก้าสามเหมือนเดิมนะฝากพี่ๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะเวลามีคลิปใหม่ๆมาลงพี่ๆก็จะได้ มีการแจ้งเตือนนะประมาณนั้นก็ขออนุญาตนะครับนะฝากประชาสัมพันธ์นะครับบอกไลค์กดไลค์กดแชร์บอกต่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักทายสอบถามราคามาเหมือนเดิมนะพี่ๆนะราคาแบ่งปันนะครับนะซื้อมาขายไปนะเข้าใจตรงกันประมาณนี้นะครับนะผมไม่ได้การันตีพี่ๆดูให้ชอบก่อนเลยเบื้องต้นนะครับนะบอกลาพี่ๆเป็นประจำนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะก็ขออนุญาตพร้อมโอนนะครับนะผมไม่ได้ ทำเรื่องเก็บปลายทางไม่ได้รับจองขออภัยในความไม่สะดวกด้วยเอาวันนี้มาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ก็ เขาเรียกว่าจัดหนัก มาพอสมควรนะครับนะเพราะว่าวันนี้ช่วงเป็นวันนัดด้วยนะครับนะก็ เดินตั้งแต่เช้ามืดนะครับนะ ยันตลาดวายเลยนะครับนะ ก็ เอาลองมาดูว่าจะมีถูกใจพี่ๆหรือเปล่านะครับนะเอา เริ่มกันกับองค์แรกเลยนะพี่ๆนะ พระท่ากระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะพี่ๆนะองค์นี้เป็นกรุน้ำนะพี่ๆนะ เนี่ยฮะ เป็นกรุน้ำนะครับนะลักษณะถ้าเป็นกรุน้ำคือพระจะจมอยู่ในถ้ำเนี่ยคือจะอยู่ใต้น้ำแล้วนะครับทุกวันนี้เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนะเนี่ยจะขึ้นไขนะครับนะ นะครับ ท่ากระดานกาญจนบุรีนะพี่ๆนะ นะครับเนี่ยดูพี่ๆดู ไขทั้งองค์เลย แล้วปิดทองด้วยนะพี่ๆนะ คือลักษณะพระขึ้นจากกรุแล้วก็มีการ ลงทองไว้นะพี่ๆนะนี่ ดูฮะนี่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนะ เพราะว่าตรงเกตเนี่ยอาจจะมี เอ่อเขาเรียกว่ามีไข่ร่อนหน่อยเดียวนะครับนะนี่ สวยงามมากพี่ๆนะไขจันดูหนึกๆนุ่มๆนะพี่ๆนะนุ่มๆเนี่ยพี่ๆดู ด้านหลัง เนี่ยฮะ ท่ากระดานกาญจนบุรีนะพี่ๆนะกรุน้ำ นี่ฮะ เนี่ย ดูฮะไข นี่ฮะสำหรับองค์แรกของเราวันนี้นะครับนะยอดขุนพลแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะครับนะท่ากระดานกาญจนบุรี อ่ะโอเคครับองค์แรก องค์ต่อมาครับเป็น ปิดตาพิมพ์ปั้นนะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่ๆนะองค์นี้เป็นเนื้อออกโซนกะลานะเป็นเนื้อโซนกะลาลงรักปิดทองนะพี่ๆนะดูฮะ เนื้อจะออกโซนกะลานะครับนะจะ ก็เช่นเดียวกันนะอยู่ตระกูล ผงคุกลักนั่นแหละพี่ๆนะแต่ว่าแกแก แก่ผงนะครับนะเขาเรียกว่าแก่เนื้อออกโซนกะลาจะออกน้ำตาลนะพี่ๆนะองค์ไหนที่แก่รักก็จะออกดำๆนะอย่างองค์เนี้ย อาจจะแก่ผงนะแก่แก่แก่ว่านนะครับนะนี่พี่ๆเห็นไหม แก่ว่านกับเนื้อจะออกโซนกะลานะพี่ๆนะจุ่มลักปิดทองเลยพี่ๆดู ลักปึกเลยนะครับนะทองเก่าปิดทองเดิมพี่ๆดู นะครับปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันนะพี่ๆนะนี่ ดูฮะ ดูลักครับพี่ๆดูลัก จุ่มลักปิดทองเดิมนะครับนะนี่ นะครับปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเทวันนะพี่ๆนะดูฮะ เนื้อจะออกโซนกะลานะก็เรียกว่าเนื้อโซนน้ำตาลนะครับนะ นี่ฮะ อ่ะโอเคนะพี่ๆนะ เป็นพิมพ์ปิดตาพิมพ์ปั้น เป็นแบบพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะนี่ ปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเทวันนะครับนะ อ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมานี่ก็เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีนะพี่ๆนะ ซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ข้างกนกนะครับนะมีกูแล้วไม่จนนะพี่ๆนะองค์นี้ สวยมากนะครับนะจริงๆนะผมผมว่าสวยมากเลยพี่ๆดูเพราะว่าพระเนี่ย จริงๆนะเจ้าของเขามีการลงน้ำหมากไว้นะพี่ๆนะผมลองลองดูลองปัดดูเนี่ย นึกว่าเป็นคราบอะไรนะเป็นเป็นคราบลักนะพี่เป็นคราบน้ำหมากนะพี่ๆนะก็คล้ายๆแบบลงลักไว้นะพี่ๆนะคนโบราณครับนะนี่ ดูตามซอกเนี่ยผมลองเอ๊ะอะไรเนี่ยลองตอนแรกผมจะขูดๆปัดๆนะเออ ดูไปดูมาเอ้า น่าจะเป็นน้ำหมากนะพี่ๆนะดูนี่ตามซอกเห็นไหม เนี่ย ตามซอกนะพี่ๆนะนี่ดูฮะ ซอกแขนลึกเลยนะครับนะ บัวเนี่ยดูฮะบัว บัวด้านล่างเนี่ยบัวเล็บช้างเนี่ยพี่ๆลองสังเกตดูนะสวยเต็มฟอร์มเลยนะบัวเนี่ย เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นกระหนกนะครับนะ ฝั่งนี้นะซอกแขนลึกเลย นะครับปลายเอ่อเขาเรียกว่าปลายรัศมีอ่ะ ฝั่งนี้จะลงมา จดหัวไหล่ขององค์พระเลยนะครับนะองค์สวยๆสังกติตรงเนี้ยจะเข้าไปในซอกยักษ์แร้เลยนะครับนะซอกรักแร้เลยจะคมๆเลยนะ ฝั่งเนี้ยเอ่อเส้นรัศมีเนี่ยจะไม่ติดหัวไหล่นะพี่ๆดู ฝั่งนี้เนี่ยจะพาดลงมาแทบติดหัวไหล่เลยนะแต่ฝั่งนี้เห็นไหมจะเลื่อนไปก่อนจะไม่ติดนะครับนะนี่ซอกแขนลึกพี่ๆเห็นไหม สังกตินี่เข้าไปในซอกรักแร้เลยนะครับคมๆเลยลึกๆเลยพี่ๆดู เนี่ยเจ้าของเดิมเขาลงน้ำหมากไว้นะพี่ๆนะตอนแรกผมปัดปัดเอ๊ะเป็นคราบอะไรเนาะผมก็ลอง ดูไปดูมาเอ๊ะ น่าจะเป็นคราบน้ำหมากนะพี่ๆนะ นี่ฮะองค์นี้ก็โอ้โหเนี่ยเม็ดแร่เม็ดกรวดธรรมชาติเลยด้านหลังเนี่ยพี่ๆนะ ก็อาจจะมีบ้างนะพี่ๆนะเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับนะเออ เนี่ยดูฮะ นี่ฮะ แร่มะขาม เนี่ยฮะ สวยซึ้งมากเลยพี่นะองค์นี้ยิ่งใช้เนี่ย เวลาพระตระกูลพระกำแพงเนี่ยเวลาใช้โดนเหงื่อเนี่ยยิ่งซึ้งยิ่งฉ่ำนะฮะเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อหนึกนุ่มสองและซึ้งตานะพี่ๆนะ เนี่ยองค์เนี้ยก็เป็น คราบน้ำหมากนะพี่ๆนะ เนี่ยฮะดูฮะ นี่สวยงามเลย เนี่ยเราเห็นว่าเป็นมีเส้นคอเลยนะพี่ๆนะ เนี่ยลองสังเกตดูฮะ เห็นเส้นคอชัดเจนเลย คล้ายๆแบบเขาเรียกอะไรเส้นสร้อยหรืออะไรเนี่ยพี่เป็นเส้นอย่างนี้นะพี่นะเนี่ย เขาเรียกว่าเส้นเส้นอะไรเนี่ยพี่ๆนะ เนี่ยผมก็ไม่เคยได้สังเกตนะหลายๆองค์ที่ว่าผมอาจจะเคยได้มาแต่องค์เนี่ยชัดเจนเลย เห็นสะดุดตาเลยนะพี่นะเส้นคอ เนี่ยฮะดูฮะ ดูฮะ ดูฮะ ปุ๊บ โอ้โหพี่ๆดูบัว ชิดขอบชิดใต้เขาเลยนะพี่ๆนะนี่เห็นไหม บัวใต้ฐานเนี่ยนะครับนะบัวบัวเล็บช้างเนี่ยพี่ๆนะเห็นไหม สวยมากนะองค์นี้สวยๆจริง นะครับ กำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ข้างกระหนกนะครับนะ เอ่อมีกูแล้วไม่จนนะพี่ๆนะ นี่ฮะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็น หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมของท่านเลยนะครับนะพิมพ์ไก่หางพวงนะพี่ๆนะองค์นี้ ผิวแบบดินหม้อๆเลยนะพี่ๆนะดูฮะ นี่ฮะดูฮะ เนี่ยเราดูด้วยตาเปล่าไกลๆเราจะเห็นติ่งด้านล่างนะพี่ๆนะเห็นไหม พิมพ์ไก่เนี่ยจะมีติ่งด้านล่างนะครับนะนี่ เห็นไหมเส้น นะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะพี่นะ เส้นข้างหูแต่ข้างหูนะครับนะนี่ สองข้างน่าจะใหญ่นะครับนะ ยันจะมีมิติคมชัดลึกนะครับนะ เนี่ยปลายยันตรงเนี้ยถ้าองค์สวยๆจะมีเส้นแปลกเลยนะครับนะขึ้นไปเลย เนี่ยหน้ากลมใหญ่วงแขน หน้าอกล่ำนะครับนะ ฐานนี่จะเป็นฐานหมอนเลยนะพี่นะเห็นไหมเป็นแข้งเลย แข้งเลยตรงนี้จะมีเนื้อเกินด้านล่างนะครับนะกินขีด ดูครับพี่ๆเห็นไหม เส้นคือเส้นใต้บัวตรงเนี้ยพี่ๆเห็นไหม จะวิ่งขึ้นไปใต้หัวเข่าเลยชัดเจนเลยนะพี่ๆนะดูฮะ เนี่ยพี่ๆเห็นไหม เป็นเส้นคมๆวิ่งขึ้นไปเลย เนี่ยองค์นี้ถือว่าคมชัดมาก บัวจะเป็นตุ่มๆพี่ๆไหมระหว่างบัวจะมีเนื้อติดกันนะ แต่ว่ามีบัวฝังในตรงเนี้ยจะห่างกันแต่ว่าจะมีเนื้อเชื่อมอยู่พี่ๆเห็นไหม เนี่ยตาจะโปนนะครับนะเส้น หางนะครับนะองค์สวยๆจะมีคล้ายๆแบบตรง เส้นตรงคอแบบคล้ายๆแบบเป็น เป็นสบายหรืออะไรสักอย่างพี่นะตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยจะเห็นชัดเจนเลยนะ จะเห็นชัดเจนเลยองค์ไหนสวยๆนะเนี่ยจะเห็นเรื่อยๆอยู่องค์เนี้ยนะครับนะเห็นไหม เนี่ยดูตรงนี้จะมีเนื้อเกินเนี่ยติ่งนะครับนะเห็นไหม เออเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนนะองค์นี้ ผงเดิมเต็มๆนะครับองค์นี้ผงพุทธคุณนะพี่ๆนะเอาเขาเรียกว่าเนื้อขาวเนื้อผงขาวๆนะ เออบางองค์จะเห็นผงเทาๆอันนี้ผงพุทธคุณล้วนเลยนะ เนี่ยใต้ฐานนี้จะมีติ่งตรงเนี้ยเห็นไหม มีติ่งเนี่ยเนี่ยเห็นชัดเจนเลยพี่ๆดู เนี่ยติ่งติ่งด้านล่างนะครับนะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นสันเลยนะพี่ๆนะนี่เห็นไหม เนี่ยเป็นเหลี่ยมเป็นสันเลยขอบนะครับนะ ด้านหลังก็จะมีรอยปาดเอกลักษณ์ของหลวงพ่อปานนะกดพิมพ์ปาดพิมพ์เห็นไหม รอยกดพิมพ์เนี่ยนิ้วนิ้วมือเนี่ยรอยนิ้วมือนะครับนะนี่รอยปาด นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะองค์นี้สำหรับไก่หางพวงหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนะอ่ะโอเคครับ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะองค์นี้ก็สภาพใช้หน่อย นะครับดูฮะสภาพใช้หน่อย ก็อาจจะผิวจะเปิดๆหน่อย นะครับเนี่ยฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่ๆนะ ล่ำปึกเลยพี่ๆดู สภาพใช้หน่อยนะพี่ๆนะ เนี่ย อาจจะไม่สวยวิดวาดเท่าไหร่หรอกนะครับนะ เนี่ยตะเข็บข้างนะครับนะ ตะเข็บ หุ่นประกบนะครับนะเขาเรียกว่าหุ่นเทียนนะครับลองตะเข็บด้านหลังนะครับนะ เนี่ยรอยสลักนะครับนะ ช่อด้านล่างเป็นเทเบ้ากระดกนะพี่นะก็จะเทเนี่ยเนื้อจะเป็นแบบ เม็ดสาคูอย่างเงี้ยครับนะใต้ฐานส่วนมากจะยุบยุบลงไปอย่างนี้นะพี่นะสำหรับหลวงพ่อเงินสำหรับองค์ที่ว่าเทอ่าเรียกว่าเทโลหะไม่ค่อยเต็มนะก็จะย่นย่นยุบลงไปอย่างนี้นะครับนะนะสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนะ นี่ฮะเอาโอเคนะพี่ๆนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนะ โอเคผ่านไปองค์ต่อมาครับเป็นพระพุทธรูปนะครับนะผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่า พระชัยหรือว่าพระราชการอะไรหรือเปล่าพี่นะเนี่ย เนื้อจะออกคล้ายๆเหมือนสำริดนะพี่ๆนะ อาจจะ ใช้หน่อยนะครับนะดูฮะ ผิวพรรณนะครับผมว่าเนื้อจะออกสำริดนะ ดูคราบสนิมเขียวคราบขี้ไคลนะ เวลาน้ำเวลาเหงื่อมันเข้านะพี่ๆนะดูฮะนี่ ผิวจะออกสำริดนะพี่ๆนะองค์นี้ นี่ดูฮะ ดูฮะด้านหลังนะครับนะดูฮะ อาจจะใช้บูชาแล้วน้ำเหงื่อใครเข้านะ นี่ฮะ นี่ประมาณนี้นะพี่ๆนะ พระพุทธรูปนะไม่ไม่ไม่เชิงใหญ่นะพี่นะน่าจะเรียกว่าพระพุทธแล้วกันนะครับนะ เนี่ยยอดธงก็ไม่น่าจะใช่ใหญ่กว่ายอดธงเยอะนะครับนะ ดูพี่ดูเทียบกับกล้องนะครับนะนี่ ขนาดสูง ประมาณเกินกล้องหน่อยๆนะครับนะเออ ก็ขนาดขึ้นเขาเรียกว่าขนาดห้อยคอกำลังดีนะครับพี่ๆนะอ่ะ โอเคประมาณนี้ครับ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับนะเขาเรียกว่าเหรียญ สร้างบารมีนะพี่ๆนะ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับเนื้อทองแดงนะครับนะนี่ พี่ๆดูนะครับนะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะดูครับห่วง องค์สวยๆนะพี่นะนี่เมตตานี่จะมีเมตตาเลยนะ แต่องค์เนี้ยมันเคอะๆหน่อยผมไม่ได้ล้างนะครับนะได้มาอย่างนี้พี่ๆดู เนี่ย สังกติประคตนี่คมๆเลยพี่ๆดู นะครับ เนี่ยคมๆเลยนะ เนี่ยตรงนี้จะมีเนื้อแบบเป็นเส้นอยู่ตรงนี้นะครับนะนี่เห็นไหม แล้วตรงเนี้ยใต้ฐานเนี่ยจะสองข้างจะมีติ่งคมๆสองข้างครับนะ เนี่ยพี่ๆดู ติ่งคมๆสองข้างเลยนะครับนะเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับนะ ใต้ฐานก็จะต่อโค้ดนะครับนะ เนี่ยครับ ต่อโค้ดนะครับนะหลวงพ่อคูณนะครับนะปริสุทโธนะครับนะ เนี่ยประคตคมๆเลยนะพี่ๆนะดูฮะนี่ นะครับนะ นี่ฮะต่อโค้ดนะครับนะชมด้านหลังนะพี่ๆนะ ขอบปิ้นหูปิ้นนะพี่ๆนะดูฮะขอบปิ้นหูปิ้น สวยงามนะครับนะเพียบขอบปิ้นหัวปิ้นนะครับนะนี่ ดูฮะนี่ นี่ฮะดูฮะ คมๆเลยนะครับนะตัวหนังสือเป็นเหลี่ยมเป็นสันมีมิตินะครับนะ ผิวลมอาจจะล่อนๆไปหน่อยพระสภาพใช้หน่อยนะพี่ๆนะ เนี่ยฮะลมเดิม ล่อนๆหน่อยนะครับขอบตัดนะพี่นะมาดูขอบตัดเนี่ยขอบตัดประมาณนี้นะครับนะ เนี่ยขอบตัดนะครับนะ เนี่ยขอบตัดหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับนะ นี่ฮะ นะครับนะอ่ะ โอเคนะพี่ๆนะประมาณนี้นะครับนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับนะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะพี่ๆนะพระบ้านเองนะพี่ๆนะนี่ดูฮะ นี่ประคดคมๆเลยนะครับ ต่อโค้ดนะครับนะโค้ดนะครับนะเท่าที่สังเกตนะครับนะเขาเรียกว่าตอกโค้ดหน้าเราจะตอกแบบลักษณะเฉียงนะพี่ๆนะจะเห็นจมอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับนะฝั่งหนึ่งจะตื้นฝั่งหนึ่งจะลึกนะครับนะนี่นะครับจะไม่ค่อยเสมอกันนะผมเท่าที่ว่าผมสังเกตดูนะครับสำหรับโค้ดนะครับนะนี่ เหมือนเวลาตั้งโค้ดอ่ะ แท่นโค้ดอาจจะเอียงนะครับนะเออเวลาปั๊มมันก็เลยเฉียงนะครับนะแทบจะทุกองค์นะผมเท่าที่สังเกตได้สังเกตดูนะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญหล่อประภามณฑลรัศมีหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนะเนื้อทองผสมนะพี่นะองค์นี้ ดูฮะองค์หนาสมบูรณ์นะครับด้านหลังมีจานนะครับนะพี่ดูผิวหิ่งๆเลยนะครับนะ นี่ฮะ เหรียญหล่อนะประภามณฑลรัศมีหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนะนี่ฮะดูฮะ ตรงนี้เป็นช่อนะพี่ๆนะเห็นไหม ช่อจะมีรอยมีรูเวลาเขาหักช่อออกพี่ๆเห็นไหมเนี่ย คราบไคลเก่า เนี่ยเบอร์ตะไบพี่เห็นไหมตะไบ พระเทช่อเวลาช่อเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ่นเทียนประกบนะพี่ๆนะจะพระค่อนข้างจะหนานะครับนะพี่ๆเห็นไหมตะไบเนี่ย ตะไบเบอร์นี้เลยนะพี่ๆนะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่ๆดู นะครับผมสังเกตดูนะจะตะไบเบอร์ประมาณเบอร์นี้เลยนะครับนะนี่ตะไบเดิม ความเก่าพี่ๆเห็นไหมตะกันเก่าอะไรเดิมเนี่ยด้านหลังมีจานนะพี่ๆนะนี่ นี่ฮะ หลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าประภามณฑลรัศมีหลวงปู่สุขนะครับพี่ๆนะ สวยงามถือว่าสวยงามนะอาจจะ ไม่เคยรอรอไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าสวยเดิมนะพี่ๆนะองค์นี้ถือว่าสวยเดิมนะครับตะไบเดิมนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับนะองค์เนี้ยผมว่าน่าจะเป็นห้วยเขนหรือเปล่านะพี่ๆนะนี่ ใช้หน่อยนะพี่ๆนะผิวจะ เรียกว่าพุนๆหน่อย นะครับดูฮะ เจ้าของก็ใช้หน่อยนะครับนะ อาจจะไปตัดหูออกไม่ทราบว่าตัดทำไมนะเพราะว่าอาจจะใช้ มาสักพักนะครับอาจหูอาจจะล่อยอาจจะขาดหรืออะไรก็ไม่ทราบนะเจ้าของ เนี่ยพี่ๆดู ภาพใช้เนื้อพุนธรรมชาติเลยเป็นรูพุนพวกนี้นะครับนะผมชอบผิวโลหะนะพี่ๆนะคือพระใช้เนี่ยผิวจะพรุนจะรูจะพรุนประมาณนี้นะพี่ๆนะ เนี่ยพี่ๆดูเนี่ยผมแช่กล้องให้ดู ตรงนี้อาจจะไม่ได้โดนอะไรสักอย่างนะแต่ว่าพี่ๆดู ผมสังเกตโลหะนะพี่ๆนะคือลักษณะพรุนเนี่ยพรุนประมาณนี้นะผมดู น่าจะเกิดจากการใช้นะพี่ๆนะ แต่อันอันนี้คือห่วงเนี่ย ผมว่าไม่ธรรมชาติหรอกเจ้าของอาจจะตั้งใจตัดออกนะครับนะ เนี่ยพี่ๆดู นะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนะผมดูน่าจะเป็นวัดห้วยเขนหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะพี่นะแต่ว่าโลหะนี่ถึงบางคานเลยนะผมว่าน่าจะเป็นบางคานนะแต่ว่า เป็นจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคานหรือเปล่าแต่ว่าผมตีเผื่อๆไว้อาจจะเป็นจอบ เล็กหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะก็เป็นไปได้นะพี่ๆนะนี่ ดูครับซอก คมชัดลึกนะพี่ๆนะเออถึงจะสภาพใช้นะพี่ๆเห็นไหม เนี่ยความลึกนะครับมีความลึกนะพี่ๆนะอ่าประมาณนี้นะพี่ๆนะจอบเล็กหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับนะอ่ะ โอเคครับองค์ต่อมาครับเป็นเหรียญน้ำเต้านะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่ๆนะ ก็อาจจะมีหลายบล็อกหลายพิมพ์นะพี่ผมอาจจะไม่ได้ ชี้เรื่องกล่าวถึงพิมพ์แล้วกันผมอาจจะไม่แม่นพิมพ์นะนะครับนะไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรแยกไม่ค่อยถูกพี่ๆดูตรงเนื้อสังกติตรงนี้จะมีเนื้อเกินวิ่งขึ้นไปนะเออตรงไหนผมทราบพอพอพอเรียกว่าผมพอเห็นหรือว่าพอทราบผมก็จะบอก จะพูดไปตามสไตล์ของผมนะพี่ๆนะก็ฟังเอาพิจารณาเอานะไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างเพราะว่าบางอย่างผมอาจจะรู้มาในในทางที่ว่าอาจจะคนละแนวของพี่ๆนะ เนี่ยพี่ๆดู จะเป็นส่วนมากเนี่ยผมผมเข้าใจว่าเหรียญรุ่นนี้น่าจะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อฝาบาท กระไหลเงินนะเออเนี่ยพี่ๆเห็นไหมจมูกเปิดจะเห็นว่าเนื้อเหลืองๆนะ จะเป็นเนื้อฝาบาทนะเออเนี่ย พี่เห็นไหมเออเนี่ย เนี่ยจะมีติ่งตรงนี้นะครับนะนี่ นะครับ เหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่ๆนะนี่ ก็จะมีหลายบล็อกหลายพิมพ์อยู่นะพี่นะดูเอานะครับนะแยกๆเอานะครับผม อาจจะไม่รู้ทุกพิมพ์ไม่รู้ทุกพิมพ์นะเออบางทีก็เรียกพิมพ์ไม่ถูกนะครับนะ นี่ฮะดูฮะหูปิ้นขอบปิ้นธรรมชาตินะ เนี่ยฮะ ด้านหน้าโดนนิดนึงนะพี่นะเออ เนี่ยก็ถือว่าสภาพกำลังน่ารักเลยไม่ไม่สึกเยอะนะพี่นะตรงโดนจมูกนิดเดียวเนี่ยตรงนี้นะครับนะสำหรับเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่ๆนะนี่ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนะ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพิมพ์เอ่อเขาเรียกว่าหลัง หลังเสี้ยนหรือเปล่านะพี่ๆนะนี่ก็จะมีหลังขอเบ็ดกับหลังเสี้ยนอะไรเนี่ยพี่ๆนะนี่ แล้วองค์เนี้ยน่าผมดูนะสังเกตดูนะขอบน่าจะเป็นขอบเลื่อยนะพี่ๆนะเนี่ยมาชมด้านหน้าก่อนนะพี่ๆนะ เท่าที่สังเกตดูนะพี่ๆนะหลังเสี้ยนเนี่ย เนี่ยพี่ๆเห็นไหมหูนี่จะกลมเลยพี่ๆดู ชัดกลมเลยนะแล้วหลังเสี้ยนเนี่ยส่วนมาก เอ่อผิวเนี่ยจะเป็นเป็นกากนะพี่ๆนะเป็นเป็นตะปุ่มตะป่ำกากนะครับนะตรงนี้จะนูนเป็นไหมพี่เห็นไหมจะเป็น curve แอนลงไปแล้วก็นูนขึ้นมาตรงนี้นะครับนะ เป็นกาบล็อกพิมพ์เหรียญนะพี่ๆนะไม่ใช่ว่าเป็นกับโลหะเหรียญบวมนะไม่ใช่นะเออเนี่ยตรงเนี้ยจะยุบลงไปนะครับน่าจะเป็นหุ่นเทียนกับแท่นพิมพ์แท่นเออเขาเรียกว่าแม่พิมพ์นะครับนะนี่พี่ๆดู ผิวอาจจะเป็นคล้ายๆแบบ บล็อกอ่าตามภาษาวงการพระเขาเรียกบล็อกขี้กากนะคืออาจจะเกิดเป็นบล็อกขึ้นสนิมนะก็เลยเป็นรูขรุขระตะปุ่มตะป่ำนะเนี่ยฮะเห็นไหมรูอาจจะกลมเลยหูเหรียญเนี่ยจะกลมเลยนะครับชัดเจนนะครับนะนี่ นะครับ เนี่ยเหรียญจะเป็นกากๆนะพี่ๆนะตะปุ่มตะป่ำนะครับนะแต่ก็ถือว่ายังค่อนข้างชัดเจนนะพี่ๆนะ ด้านหลังจะเป็นเสี้ยนนะพี่ๆนะนี่ เนี่ยเป็นเสี้ยนนะครับนะน่าจะเรียกว่าบล็อกเสี้ยนนะ เนี่ยพี่ๆดู เสี้ยนคมๆเลยนะพี่ๆนะนี่ แล้วเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญผมว่าน่าจะเป็นข้างเลื่อยนะพี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยด้านข้างจะมีรอยเลื่อยนะครับนะนี่ ผมเท่าที่ว่าผม สังเกตดูเนี่ยผม ผมว่าผมเคยได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะองค์นี้อาจชัดเจนนะผมว่าน่าจะเป็นองค์แรกที่ว่าผมดูชัดเจนดูขอบแล้วน่าจะเป็นขอบเลื่อยนะครับนะนี่ข้างเลื่อยนะครับนะเขาเรียกว่าข้างเลื่อยพี่ๆดู ผมว่าน่าจะเป็นข้างเลื่อยนะอย่างเงี้ยนะครับนะพี่ๆดู นะครับผมไม่แน่ใจว่าเหรียญรุ่นนี้เขาจะมีข้าง กระบอกข้างเลื่อยมีกี่แนวนะบางทีบางเหรียญเกจิบางเกจิก็จะมีทั้งขอบเลื่อยและขอบ ปั๊มขอบกระบอกนะครับนะเออ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยก็เป็นข้างเลื่อยนะพี่ๆนะดู นี่ฮะ อ้าวโอเคนะพี่ๆนะวันนี้ก็มีภาพมานำเสนอมาแบ่งปันให้พี่ๆรับชมประมาณนี้แล้วกันพี่ๆชมและชอบสนใจองค์ไหนก็กลิ้งกลางทักทายสอบถามราคามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์บริการครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างที่คอมเมนต์ใต้คลิปก็เข้าไป add ไลน์ทักทายสอบถามราคามาเหมือนเดิมฮะราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนะวันนี้ก่อนจากกันไปก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่สละเวลาเข้ามารับชม และกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็บรรดา พี่ๆ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ ช่วย กดไลค์กดแชร์ให้ช่วยอุปการะคุณนะครับอุดหนุนด้วยดีเสมอมานะครับนะวันนี้ก็กราบขอบคุณอย่างสูงอีกครั้งนะครับนะก่อนจากกันไป ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบความโชคดี ช่วงเขาเรียกว่าใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับนะก็ ขอให้ มีอะไรดีๆนะครับนะ ทุกท่านแล้วกันครับนะ แล้วก็ จะได้มาอะไรมีผลดีเลยว่าอาจจะอะไรดีๆก็อาจเผื่อจะได้มา มี อะไรอ่ะผมจะได้มีอะไรดีๆบ้างบางทีนะเออก็ประมาณนั้นนะครับนะเออก็ขอพี่ๆทุกท่านจง ประสบแต่ความสำเร็จโชคดีมีความสุขทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ